สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ครับ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลกันหลากหลายคู่กันเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ เราไปลุยแนวทางประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้เราจัดมาให้ สี่ คู่กันอีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างไฟรบวกพบเวเดอร์เบเมนครับ คู่ที่สองเลเช่พบอูดิเนเซ่ คู่ที่สามเลสเตอร์พบเบรนท์ฟอร์ด และคู่ที่สี่เซลตาบีโกพบโอซาซูน่าครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ เป็นการพบกันระหว่างไฟรบวกกับเบเมนครับ คู่นี้เตะเวลาตีสองครึ่งครับ ที่สนามยูโรปาพาร์คสตาดิโอน ไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านไฟบวกนะครับ แข่งไป ยี่สิบสอง นัดครับ มี สามสิบหก คะแนน อยู่อันดับที่ ห้า ของตารางครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแวเดอร์เบเมนนะครับ แข่งไป ยี่สิบสอง นัด มี สามสิบ คะแนน อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางครับ มาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เป็นไฟบวกนะครับ เอาชนะเบเมนได้ สี่ ครั้ง และแพ้ให้เบเมนแค่ครั้งเดียวครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ไฟบวกแพ้สตุตการ์ด ศูนย์ต่อสี่ แพ้บาเยิร์น หนึ่งต่อสอง ชนะโบคุม หนึ่งต่อศูนย์ ชนะไฮเดนไฮม์ หนึ่งต่อศูนย์ ชนะซังเปาลี หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเบเมนนะครับ แพ้เอาส์บวก ศูนย์ต่อสอง เสมอดอร์ทมุนด์ สองต่อสอง ชนะไมน์ หนึ่งต่อศูนย์ แพ้บาเยิร์น ศูนย์ต่อสาม แพ้ฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่งต่อสาม ครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านไฟบวก กลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งครับ สำหรับลูกทีมของยูเลียนชูสเตอร์ ด้วยการเข้าวินเหนือคู่แข่งมา สาม เกมติดเข้าไปแล้ว จึงไม่แปลกใจเลยครับที่นัดนี้จะเลือกใช้งานผู้เล่นเซตเดิมลงสนามอีกครั้งด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งเจ้าบ้านกันนะครับ ประกอบไปด้วยโนอาทิวโบลู คีเรียนซิดเดเลีย มัสเซียสกินเทอร์ ฟิลิปไลฮาร์ด คริสเตียนกุนเทอร์ นิโคลัสฮอฟเลอร์ มาซิมิเลียน เอ็กเกสไตน์ ลิสโดอัน เมอรินโล วินโซกิโฟ และลูคัสโฮเลอร์ครับ ส่วนความพร้อมทางด้านเบเบนนะครับ ผลงาน drop ไปซะอย่างนั้นครับ ด้วยการปราชัยมา สอง นัดซ้อนครับ ขณะที่ความพร้อมของโอลิเวอร์แวร์เนอร์บอสใหญ่มีมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง รายเท่าเดิม ซึ่งก็คือมาโก้ฟิลเดลกองหลังและเคเคท็อปกองหน้าที่ต้องพักรักษาตัวต่อไปครับ คาดว่าการจัดทัพวันนี้มีแววปรับทัพเรื่องของเกมรุก มาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งเบเมนกันนะครับ ประกอบไปด้วยมิชาเอล เซตเทอร์ มิรอส เวลโควิช นิคลาส สตาร์ค แอนโทนี ยุง มิเชล ไวเซอร์ เลโอนาร์โด บิเทนคอร์ส เซนลีนอก เดริกโคน โรมาโน ชมิด มาวินดุก และอังเดซินวาครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าผลงานก่อนเจอกันเนี่ยค่อนข้างต่างกันชัดเจนครับ เนื่องจากไฟบวกเอาชนะคู่แข่งมา สาม นัดติด ส่วนทีมเยือนเบเมน มีผลงานไม่ค่อยดีครับ แพ้รวดมา สอง เกมติดพร้อมกับเสียประตูนัดละ สาม ลูก เรียกได้ว่าเกมรับพร้อมเสียประตูทุกเมื่อครับ สกอร์ที่คาดคู่นี้นะครับไฟบวก สอง เบเมน หนึ่ง ครับ ไปตอนคู่ที่สองครับในศึกกันโชซีเรียอาครับเป็นการพบกันระหว่างเลเช่กับอูดิเนเซ่ครับคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามเวเดลมาเล่ครับไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งเจ้าบ้านเลเช่นะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดครับมี ยี่สิบห้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่นะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัด มี สามสิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางครับการพบกันของทั้งสองทีมครับห้านัดหลังสุดครับเลเช่ชนะอูดิเนเซ่ได้หนึ่งครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและแพ้ให้อูดิเนเซ่สามครั้งครับมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางฝั่งเจ้าบ้านเลเช่ครับแพ้ให้กายารี่หนึ่งต่อสี่แพ้ให้อินเตอร์มิลานศูนย์ต่อสี่ชนะปาม่าสามต่อหนึ่งเสมอโบโลญญาศูนย์ต่อศูนย์เสมอมอนซ่าศูนย์ต่อศูนย์ส่วนห้านัดหลังสุดของอูดิเนเซ่นะครับแพ้โคโม่หนึ่งต่อสี่แพ้โรม่าหนึ่งต่อสองชนะเวเนเซียสามต่อสองเสมอนาโปลีหนึ่งต่อหนึ่งและชนะเอมโปลีสามต่อศูนย์ครับมาดูความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นเลเช่ของกุนซือมาโก้จามเปาโรครับผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดเพียงฟิลิปมาชูวินกี้เพียงรายเดียวเท่านั้นครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับประกอบไปด้วยวลาดิมิโล ฟาโคเน่ เฟเดริก กิลแบร์ต เฟเดริโก บาชิรอสโต แกบี้ชอง อันโตนิโอ กาโล โครี เฮลกาซอน เยลเบ รามาดานี บาลตาซา ปิเอเร่ ซานดิเอโก ปิเอรอตติ นิโคลา เคิร์สโตวิช และเยสเปอร์ คาสันครับส่วนความพร้อมของทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับของกุนซือคอสตาลุนยาอิสครับผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ไม่ดีแพ้มาสามเกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมครับวันนี้ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งอูดิเนเซ่นะครับประกอบด้วยราสวาลซาวา คิงลี่ เอฮิซิบวย ยากาบิยอล อูมาโซเล ฮัสซานกามาล่า อาตูอัตตา ซานดี้รอฟริส เยสเปอร์ คอสตอม เยอร์เกน เอ็กเคเลนคัม ฟอรองโตแวง และลอเรนโซ ลูก้าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นเลเช่ผลงานในลีกย่ำแย่ครับ ห้า เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ผลงานในลีกช่วงหลังทำได้ดี ไม่แพ้มาสามนัดติดต่อกัน เกมนี้ดูแล้วครับ ทีมเยือนน่าจะมีทีเด็ดคู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาดเลเช่หนึ่ง อูดิเนเซ่หนึ่งครับ ไปตอนคู่ที่สามครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์พบกับเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้เตะเวลาตีสามนะครับที่สนาม King Power Stadium ไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์แข่งไป ยี่สิบห้า เกมครับมี สิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่งไป ยี่สิบห้า เกมมี ส สามสิบสี่ คะแนน อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สาม ครั้ง และเสมอกันไป สอง ครั้งครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับ แพ้ให้ฟูแล่ม ศูนย์ต่อสอง ชนะสเปอร์ สองต่อหนึ่ง แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อสี่ แพ้แมนยู หนึ่งต่อสอง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์ต่อสอง ทางด้านทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เสมอแมนซิตี้ สองสอง แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง ชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อหนึ่ง แพ้สเปอร์ ศูนย์ต่อสอง และชนะเวสต์แฮม หนึ่งต่อศูนย์ ครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ของกุนซือรุดฟานิสเตอรอย เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไร้เงาเจมส์จัสตินแบ็คขวาตัวหลักที่บาดเจ็บครับ สมทบกับพวกอัฟดุล ฟาตาวู และริคาโดเปเรล่าครับ สองแข้งที่เดี้ยงก่อนหน้านี้ คาดว่านัดนี้นะครับ ฟานิสรอยเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นที่เข้าไปจะลงสนามทางฝั่งเลสเตอร์กันนะครับ ประกอบไปด้วย แมตต์เฮอร์โมเซน โวโยคูลิบารี วาลฟาส คาเลบ โอโครี วิกเตอร์ คริสเตนเซน บูบาการี ซูมาเล่ วิลเฟรด เอนดีดี ฟาคุนโด บูโอนัตเต้ บิลาเอลคาโนส เตฟี่ มาวิดีดี และเจมี่ วาร์ดี้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะบุกเอาชนะเวสต์แฮมมาได้ หนึ่งต่อศูนย์ ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ความพร้อมของทีมก่อนลงเตะครับ ยังไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับ คาดว่ากุนซือโทมัสแฟรงค์ครับจะเตรียมจัดทัพในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ โดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับจะประกอบไปด้วย มาร์ค เฟรงเคน มิเชล คาโยเด นาธาน คอลลิน เซฟฟานเดนเบิร์ก ชินลูอิส พอตเตอร์ มาติอัส เยนเซน คริสเตียน นอร์การ์ด บียอง เอมโบโม มิเคล ดัมสการ์ด เควิน เชส และโยเอ็น วิสซ่าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ จริงอยู่ที่ทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดจะเริ่มเสียทรงในช่วงหลังครับ แต่อย่างน้อยนะครับ พวกเขายังเก็บชัยชนะได้ถึง สอง จาก สาม เกมที่ผ่านมา สอดคล้องกับเจ้าบ้านเลสเตอร์ครับ ที่อาการยังสาหัสไม่เปลี่ยน ด้วยการปาชัย เก้า จาก สิบ เกมที่ผ่านมาครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาด เลสเตอร์ หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ครับ ก่อนคู่สุดท้ายครับในศึกลาลิก้าสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเซลตาบีโก้พบโอซาซูน่าครับคู่นี้เตะเวลาตีสามครับที่สนามเอสตาดิโออาบานกาบาไรดอสครับมาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับทางฝั่งเจ้าบ้านเซลตาบีโก้นะครับ แข่งไป ยี่สิบสี่ นัดครับมี ยี่สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับส่วนทางทีมเยือนโอซาซูน่านะครับแข่ง ยี่สิบสี่ นัดมี สามสิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ ห้า นัดหลังสุดครับเซลตาบีโก้ชนะได้ หนึ่ง ครั้ง เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง และแพ้ให้โอซาซูน่า สาม ครั้งครับ มาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเซลตาบีโก้แพ้ให้แอตเลติกบิลเบา หนึ่งต่อสอง เสมออาราเบส หนึ่งต่อหนึ่ง แพ้บาเลนเซีย หนึ่งต่อสอง ชนะเรอัลเบติส สามต่อสอง เสมอแอตมาดริด หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโอซาซูน่านะครับ เสมอลาสพามัส หนึ่งต่อหนึ่ง ชนะเรอัลโซซิดาด สองต่อหนึ่ง แพ้เรอัลโซซิดาด ศูนย์ต่อสอง เสมอบายอร์กา หนึ่งต่อหนึ่ง เสมอเรอัลมาดริด หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่ง มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเซลตาบีโก้น่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้างครับ หลังจากที่นัดล่าสุดลูกทีมของคาดิโอกิราเดสครับสามารถบุกแบ่งแต้มทีมอันดับ สาม ของลีก พร้อมกับไม่แพ้ใครมา สอง นัดซ้อนเข้าไปแล้วครับ คาดว่าวันนี้ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ประกอบไปด้วยบิเซนเต้ กูเอตา คาเบียโรดิเกส คาร์ลสตาเฟล ออสการ์ มิงกีซา เซอร์คิโอ กาเรล่า ฟานเบลตราน อูโก โซเตโร มาโกส อลองโซ ยาโก อัลปาส ปาโปนดูราน วินเลียส เตลเวิร์ก และวินเลียส สเวตเบิร์กครับ ส่วนความพร้อมของฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่านะครับ ยืดสถิติไม่แพ้ใครมา สอง นัด เหมือนกับคู่แข่ง แต่ต่างกันตรงที่สภาพทีมวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน สอง คีย์แมนสำคัญอย่างเคซุส อาเรโร และแบ็คขวา ไอมาโอรอสครับ ที่ต่างสะสมใบเหลืองครบเลยถูกแบนครับ มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งโอซาซูน่านะครับ ประกอบไปด้วยเซอร์กิโอ เอเรล่า ฟาเวียง เอนโซ โบโยโม เคอร์เก เอรันโด อเล็กซานโด กาเตนา ฮวนคูด รูเบน กาเซีย ชอน มอนกาโยล่า ลูกา ตอโร มอยโกเมส ไบอัน ซาราโกซา และอันเต้ บูดิเมียครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ อยู่ในช่วงที่ผลงานแกว่งทั้งคู่ครับ ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งสองทีมครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาด เซลตาบีโก้หนึ่ง โอซาซูน่าศูนย์ครับ เรามาสรุปผลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันอีกรอบนะครับ คู่แรกที่ให้ครับ ให้ไฟบวกชนะเบรเมน สองต่อหนึ่ง ให้เลเช่เสมอกับอูดิเนเซ่ หนึ่งต่อหนึ่ง ให้เลสเตอร์เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง และให้เซลตาบีโก้ชนะโอซาซูน่า หนึ่งต่อศูนย์ครับ ก็ครบจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ คู่ที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ